สวัสดีค่ะปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้ปุ๊ก็ลุกขึ้นมาฝึกโยคะได้แล้วนะคะ แต่ว่าฝึกเบาๆไปก่อนนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกโยคะเลย คลิปนี้ก็มาฝึกโยคะไปพร้อมๆกันกับปุ๊ได้นะคะ ก่อนที่จะฝึกโยคะปุ๊มีคำคมมาฝากค่ะ ถึงไม่สวยบาดตาแต่ลีลาบาดใจนะคะ <laughs> ขำๆค่ะ โอเคนะคะ เรานั่งนะคะปลายเท้าทั้งสองข้างเราไม่ต้องซ้อนทับกันเข่าพยายามติดพื้นให้ได้มากที่สุด นั่งยืดอกหลังตรงนะคะสำหรับคนที่เข่าลอยขึ้นมา ก็หาหมอนมารองเข่าได้นะคะ ปุ๊ห่างหายจากการออกกำลังกายไปประมาณเกือบ2อาทิตย์ได้เนื่องจากกระดูกคอเสื่อมนะคะ แล้วปุ๊ก็ไปกายภาพมาครบแล้ว10วัน มีวันนี้นะคะที่ไม่ได้ไปกายภาพแล้วปุ๊ก็คิดว่าอาการปวดคอปวดแขนปุ๊ก็เริ่มดีขึ้น เพราะฉะนั้นปุ๊ก็คิดถึงโยคะอยากจะฝึกโยคะแล้วค่ะ แต่ก็ไม่กล้าฝึกแบบรุนแรงมาก เอาแบบเบาๆชิวๆไปก่อนนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้ง่ายๆเลยค่ะ เราประสานมือกันไว้นะคะ เหมือนคลิปที่ผ่านมาค่ะ หายใจเข้านะคะ เราค่อยๆวาดแขนขึ้นค่ะ พยายามให้แขนอยู่ข้างใบหูนะคะ หายใจออกกดคางชิดอกและคลายแขนลงช้าๆค่ะ เวลาหายใจเข้าให้เราท้องพองออกมานะคะ แล้วหายใจออกให้เราท้องแฟบ พยายามฝึกลมหายใจให้ได้นะคะ หายใจเข้าค่ะ วาดแขนขึ้น ท้องพองออกมาค่ะ หายใจออกกดคางชิดอก คลายแขนลงช้าๆ เวลาหายใจออกให้เราท้องแฟบนะคะ กดสะดือเข้าไปทางด้านใน อีก3รอบนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก รอบที่4นะคะ หายใจเข้า หายใจออก รอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออก โอเคนะคะ ท่าต่อไปนะคะก็ไม่ยากเลยค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นและพนมมือกันไว้เหนือศีรษะค่ะ หายใจออกเอนตัวลงทางด้านขวาค่ะ ตามองผ่านต้นแขนซ้ายขึ้นไปบนเพดาน หายใจเข้ากลับมาตรงกลางนะคะ หายใจออกเราเอนซ้าย ตามองผ่านต้นแขนขวาขึ้นไปบนเพดาน หายใจเข้าค่ะ ทำ5รอบนะคะ หายใจออก หายใจเข้าค่ะ ยืดอกยืดหลังนะคะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกพยายามเอนลงทางด้านข้างนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก หายใจเข้า รอบที่4นะคะหายใจออก ตามองผ่านต้นแขนซ้ายขึ้นไปบนเพดาน หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ รอบสุดท้ายหายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออกถ้าใครเข่าลอยขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะคะเราเอาเท่าที่ได้ค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกคลายแขนลงช้าๆค่ะ ท่าที่2ผ่านไปแล้วนะคะคราวนี้ ท่าที่3ค่ะ นั่งยืดอกยืดหลังไว้นะคะหายใจเข้าค่ะวาดแขนขวาข้ามผ่านอกซ้าย หายใจออกเอาศอกซ้ายขัดศอกขวา ตามองข้ามไหล่ขวาไปทางด้านหลังค่ะ แล้วก็ค้างท่า3ลมหายใจเข้าออกนะคะ3 2 1ค่ะ จากนั้นเราค่อยๆผ่อนคลายท่าแล้วสลับข้างนะคะหายใจเข้าวาดแขนซ้ายข้ามผ่านอกขวา หายใจออกศอกขวาขัดศอกซ้ายตามองข้ามไหล่ซ้ายไปทางด้านหลังค้างท่า3ลมหายใจค่ะ เราก็จะรู้สึกตึงทางช่วงนี้นะคะ3หายใจเข้าอย่าลืมท้องพองนะคะหายใจออกท้องแฟบค่ะ2 1ค่ะ จากนั้นเราคลายท่านะคะท่านี้ก็จะโดนปูเลยช่วงที่ ปูปวดคอบ่าไหล่ปวดต้นแขนน้องทางกายภาพก็ให้ปูฝึกท่านี้นะคะทำซ้ำค่ะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ตามองข้ามไหล่ขวาไปทางด้านหลังทางท่า3ลมหายใจ3หายใจเข้าออกทางจมูกนะคะ2 1ค่ะ โอเคนะคะข้างนี้ปุ๊จะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่แต่ละข้างนี้ตึงมาก ตึงตรงนี้สุดๆเลยค่ะ ท่านี้จะโดนเลย 3หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท่าที่4นะคะหายใจเข้าค่ะเราวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น แนบใบหูไว้นะคะนั่งยืดอกยืดหลัง หายใจออกพับลำตัวมาทางด้านหน้านะคะเขม่าพุงเข้าไปทางด้านในเอามือวางไว้ที่พื้นสำหรับคนที่รู้สึกตึงแล้วนะคะเราก็ค้างท่าอยู่ตรงนี้เลยค่ะ3ลมหายใจเข้าออก แต่ถ้าใครไปต่อได้ก็ค่อยๆยืดหลังไปอีกนิดนึงนะคะเอามือขยับไปทางด้านหน้าแล้วเราวางศอกลง ถ้ารู้สึกว่าตึงมากเราก็ค้างท่าอยู่ตรงนี้นะคะที่สำคัญก้นเราต้องติดพื้นไว้ตลอดเวลานะคะ แต่สำหรับคนที่สามารถไปต่อได้อีกก็ค่อยๆขยับมือไปทางด้านหน้าก้มลงค่ะแล้วกดหน้าผากติดพื้น ค้างท่าไว้3ลมหายใจนะคะ พยายามหายใจเข้าออกให้ลึกให้ยาวดันสะโพกติดพื้นไว้นะคะ เราจะไม่กั้นลมหายใจนะคะ จากนั้นนะคะหายใจเข้าค่ะยกลำตัวกลับขึ้นมาแล้ววาดแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกคลายแขนลงช้าๆค่ะ ทำซ้ำสัก3รอบนะคะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะพับลำตัวลงมาทำเท่าที่เราไหวเลยนะคะใครไหวแค่ไหนค้างท่าไว้แค่นั้นนะคะ อยู่กับลมหายใจเข้าออกของตัวเอง3ลมหายใจค่ะ พยายามหายใจเข้าออกทางจมูกนะคะ จากนั้นนะคะหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาวาดแขนขึ้น หายใจออกคลายแขนลงค่ะ รอบสุดท้ายค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ถ้าใครตึงนะคะแค่นี้เราก็ค้างท่าไว้แค่นี้ไม่ต้องฝืนมากนะคะเอาเท่าที่เราไหวเลยค่ะ หายใจเข้าออกให้ลึกให้ยาวไว้นะคะ หายใจเข้าค่ะยกลำตัวกลับขึ้นมาวาดแขนขึ้น หายใจออกคลายแขนลงช้าๆค่ะ ก็4ท่าผ่านไปแล้วนะคะท่าที่5ค่ะนะคะเราเตะขาขวาออกทางด้านข้างกระดกปลายเท้าขวาเข้าหาหน้าแข้งส่วนปลายเท้าซ้ายเราวางชิดต้นขาขวาไว้ นั่งยืดอกยืดหลังไว้นะคะ หายใจเข้าค่ะวาดแขนขึ้น หายใจออกเอนตัวค่ะลงทางด้านขวาเอามือนะคะจับที่ปลายเท้าใครจับปลายเท้าไม่ถึงก็จับที่หน้าแข้งแล้วงอศอกค่อยๆเอนลงไป และค้างท่านะคะ สำหรับคนตึงแค่นี้ก็ค้างท่าไว้แค่นี้ค่ะ สำหรับคนที่สามารถจับปลายเท้าได้ก็จับปลายเท้าและดึงปลายเท้าเข้ามางอศอกแล้วค่อยๆเอนลงไป ค้างท่าไว้3ลมหายใจนะคะ หายใจเข้าออกให้ลึกให้ยาวค่ะ จากนั้นนะคะหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา หายใจออก คลายแขนลงช้าๆค่ะสำหรับคนที่เก่งแล้วนะคะคลิปเหล่านี้ก็มองข้ามไปเลยนะคะผ่านไปได้เลยแต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกก็สามารถฝึกตามครูได้เบาๆค่ะ โอเคนะคะทำอีกรอบนึงค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่ะใครไหวแค่นี้ก็แค่นี้นะคะใครไหวก็ไปเลยค่ะค่อยๆเอนลงไป ค้างท่าไว้นะคะ3ลมหายใจ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก เดี๋ยวปุ๊จะ คราวนี้เราสลับข้างนะคะเตะขาซ้ายออกทางด้านข้างและกระดกปลายเท้าเข้าหาหน้าแข้งปลายเท้าขวาเราก็ชิดต้นขาซ้ายค่ะนั่งยืดอกยืดหลังนะคะหายใจเข้าค่ะ วาดแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกเอนตัวลงไปทางด้านซ้าย ใครไม่ไหวก็จับหน้าแข้งนะคะงอศอกแล้วค่อยๆเอน ค้างท่าไว้3ลมหายใจค่ะ หายใจเข้าค่ะวาดแขนขึ้น หายใจออกคลายแขนลงค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะหายใจเข้าค่ะ หายใจออก สำหรับใครที่จับปลายเท้าถึงเราก็จับปลายเท้านะคะแล้วงอศอกค่อยๆเอนลงไปแล้วค้างท่าค่ะ หายใจเข้าค่ะวาดแขนขึ้น หายใจออกคลายแขนลงช้าๆค่ะ โอเคนะคะ5ท่านะคะให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยฝึกโยคะหรือว่าเพิ่งเริ่มฝึกใหม่ๆก็สามารถทำตามครูได้นะคะวันนี้ปุ๊ก็ฝึกเบาๆค่ะเพราะว่ายังไม่อยากเน้นแขนเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวคอบ่าไหล่มันจะกำเริบขึ้นมาอีก